สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกับขอเล่าต่อนะครับ ขอเล่าต่อในตอนนี้นะครับ เราก็จะมาพูดถึงกฎแห่งการย้อนกลับนะครับ ซึ่งกฎข้อนี้นะครับ มันก็หมายถึงว่ายิ่งคุณนะครับตามหาความรู้สึกดีๆมากเท่าไหร่นะครับ คุณเองนะครับก็จะรู้สึกพอใจน้อยลง เพราะการที่คุณนะครับตามหาสิ่งหนึ่งสิ่งใดเนี่ย มันจะยิ่งตอกย้ำความจริงที่คุณนะครับขาดสิ่งนั้นอยู่ หรือจะให้พูดง่ายๆเลยนะครับ ก็คือคุณเนี่ยอย่าพยายามเลยครับ ยิ่งคุณนะครับอยากอะไรมากเท่าไหร่นะครับ คุณเนี่ยก็จะยิ่งเจ็บปวดเท่านั้น ยิ่งคุณนะครับอยากรวยมากเท่าไหร่ คุณจะยิ่งรู้สึกจนไร้ค่ามากเท่านั้นนะครับ ยิ่งคุณเนี่ยอยากสวยอยากหล่อมากเท่าไหร่นะครับ คุณเองเนี่ยก็จะยิ่งรังเกียจตัวเองมากขึ้นเท่านั้นนะครับ หรือแม้กระทั่งถ้าคุณเนี่ยต้องการความรักมากเท่าไหร่นะครับ คุณเองเนี่ยแหละครับก็จะรู้สึกโดดเดี่ยวมากเท่านั้น ไม่เชื่อคุณลองสังเกตดูดิครับ สังคมในโลกโซเชียลทุกวันนี้นะครับ ข้างในนั้นเนี่ยเต็มไปด้วยความรู้สึกทางลบเนี่ยครับ เช่นความกังวล ความกลัว ความรู้สึกผิด สิ่งเหล่านี้แหละครับที่มันเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา ตัวอย่างก็เช่น ถ้าคุณนะครับเปิด Facebook มาปุ๊บ คุณก็จะเห็นแล้ว ทุกคนเนี่ยดูเหมือนว่าจะมีแต่ช่วงเวลามีความสุข บางคนนะครับ เพื่อนเขาอาจจะแต่งงานไปมากแล้ว อาจจะเห็นข่าวเด็กวัยรุ่น ซื้อของขวัญวันเกิดให้กันเป็นรถเฟอร์รารี่ อะไรเหล่านี้แหละครับ ที่มันกระทบจิตใจของเรา ในขณะเดียวกันนะครับ เราเองก็อาจจะนั่งโง่ๆอยู่ที่บ้าน กำลังอดคิดไม่ได้ว่า เอ้ย ทำไมเราไม่มีชีวิตแบบนี้ ทำไมชีวิตเรามันช่างห่วยแตกจัง เนี่ยแหละครับ มันก็คือวงจรอุบาทที่เรานะครับต้องหยุดมันให้ได้นั่นเอง ซึ่งการที่เราจะหยุดมันได้นะครับ เราก็ต้องเข้าใจว่าเราเนี่ยมีความผิดปกติอะไร นั่นก็คือศาสตร์แห่งการช่างแม่งที่ผมนะครับได้เล่าไปในตอนที่แล้ว ทีนี้เนี่ยเราก็ต้องแก้ไขปัญหาตรงที่เราเนี่ยครับรู้สึกแย่ ทำไมเราถึงโมโห ทำไมเรารู้สึกกังวล มันเป็นเพราะอะไรนะครับ เราก็ใช้การช่างแม่งเนี่ยครับออกมาจากความรู้สึกแย่ๆ ออกมาจากวงจรอุบาทเหล่านี้นะครับ เพราะไม่เช่นนั้นนะครับ คุณก็จะคิดวนไปวนมา แล้วคุณนะครับอาจจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพได้ อาจจะเป็นโรคเครียด โรควิตกกังวล โรคซึมเศร้านะครับ ซึ่งที่ผ่านมานะครับ ราว 30 ปีเนี่ยก็มีคนเป็นโรคซึมเศร้านะครับ พุ่งสูงขึ้นอย่างมากเลยนะครับ ทั้งที่เราเนี่ยมีอุปกรณ์อำนวยความสะดวก มีทั้งทีวี มีทั้งมีความสุขทางวัตถุเต็มไปหมดนะครับ แต่เราเองเนี่ยไม่รู้จักการปล่อยวาง หรือไม่รู้จักการช่างแม่งไงครับ ดังนั้นนะครับ กฎแห่งการย้อนกลับเนี่ยมันก็คือการช่างแม่งที่ให้ผลลัพธ์ในทางกลับกันนะครับ คือถ้าเรานะครับลองเปลี่ยนกันเราไม่ตามหาไอ้ความคิดเชิงบวก แต่เรานะครับกลับมาตามหาไอ้ความคิดเชิงลบเนี่ยมันอาจจะกลับมาสร้างพลังด้านบวกให้เราเช่นเดียวกันนะครับ ตัวอย่างเช่น บางครั้งนะครับ ความเจ็บปวดทางกายที่เราไปออกกำลังกายมาเนี่ย มันก็ทำให้สุขภาพเราดีขึ้น การที่เราเนี่ยล้มเหลวทางด้านธุรกิจนะครับ มันจะทำให้เราเนี่ยเข้าใจปัจจัยที่มีผลต่อความสำเร็จมากยิ่งขึ้น การที่เรานะครับได้ยอมรับความจริงว่าเราเนี่ยไม่มั่นใจนะครับ มันก็จะทำให้เราเนี่ยมั่นใจแล้วก็กล้าขึ้น ถ้าเรานะครับเผชิญหน้ากับไอ้ความเจ็บปวดเหล่านี้แหละครับ เราเองนะครับก็จะไม่กลัวไม่กังวลแล้วครับ ซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างเหล่านี้แหละครับ มันก็มีค่ามากในชีวิตของเรานะครับ ซึ่งเนี่ยแหละครับ มันก็คือเหตุผลง่ายๆ ที่บอกว่าอย่าพยายาม เรานะครับพยายามหลีกหนีหลีกเลี่ยง แล้วก็กดไอ้ความคิดเชิงลบไว้เนี่ย เราเอาแต่ปฏิเสธความล้มเหลวนะครับ เราเองเนี่ยก็จะไม่เข้าใจความเจ็บปวดหรือความทุกข์นั้นๆนั่นเองครับ ก็ความเจ็บปวดเหล่านี้นะครับ มันก็มีวิธีคลี่คลาย โดยที่คุณนะครับเลิกสนใจความเจ็บปวด แล้วก็ไม่ต้องพยายามมันมากนะครับ แต่กลับมาใช้ศาสตร์แห่งการช่างแม่ง หรือใช้การปล่อยวางนะครับ เป็นตัวหลักเป็นตัวตั้งดีกว่า เพราะผู้เขียนนะครับ เขาเองเนี่ยก็เชื่อว่าการที่คุณนะครับช่างแม่งเรื่องราวต่างๆเนี่ย คุณเองนะครับก็จะบินได้สูงขึ้น หรือสูงที่สุดในชีวิตก็เป็นไปได้นะครับ เอาเป็นว่าผมก็ขอสรุปเลยแล้วกันนะครับไอ้กฎแห่งการย้อนกลับเนี่ยครับ เพียงแค่คุณนะครับเข้าใจว่ายิ่งคุณนะครับตามหาความรู้สึกดีๆมากเท่าไหร่เนี่ย คุณเองนะครับก็จะรู้สึกพอใจน้อยลง เพราะนั้นนะครับคุณเองเนี่ยเลือกที่จะยอมรับ แล้วก็เลือกที่จะช่างแม่งน่าจะดีกว่านะครับ หรือไม่งั้นนะครับ ถ้าคุณเนี่ยแคร์บางสิ่งบางอย่าง หรือแคร์ทุกคนมากเกินไปนะครับ คุณเองนะครับก็จะอยู่ในวงจรอุบาทเหล่านี้แหละครับ แต่ถ้าจะถามว่าแล้วเราเนี่ยจะออกจากวงจรอุบาทเหล่านี้ได้ยังไงนะครับ วิธีการง่ายๆนะครับ เพียงแค่คุณเนี่ยไม่ต้องไปพยายามอะไรมันมากนะครับ คุณเนี่ยก็แคร์บางสิ่งบางอย่างให้มันน้อยลงนะครับ พยายามแคร์เฉพาะสิ่งที่มันเนี่ยจริงแท้นะครับ สิ่งที่มันเนี่ยเป็นปัจจุบัน และสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันสำคัญกับคุณจริงๆนะครับ เพียงเท่านี้แหละครับ คุณก็จะเข้าใจกฎแห่งการย้อนกลับและว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราไม่พยายามมากนะครับ เราอาจจะได้ผลลัพธ์ที่ดี ผมว่ามันก็แปลกดี ก็เอาเป็นว่าเราก็ค่อยๆเรียนรู้กันไปนะครับ ซึ่งในหนังสือเล่มนี้เนี่ยมันก็ยังมีเรื่องราวอีกมากมาย แต่ผมนะครับก็มีความรู้สึกว่ามันแปลกดี มันทำให้เรานะครับเห็นมุมมองที่มันต่างออกไป และมันจะทำให้เราเนี่ยแหละครับเข้าใจชีวิตมากยิ่งขึ้น ก็สำหรับวันนี้นะครับ ขอเล่าต่อก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ